ชุดบ็อกซิ่งแชมป์16 เส้นครับต้องการจะปราบแชมป์มวยไทยครับแต่งานนี้เรียกว่าเจ้าภาพเจ้าบ้านไม่ยอมให้จบง่ายๆครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าเป็นเด็กปั้นเด็กสร้างของเขานะครับต้องมาดูว่ามันจะเป็นอย่างไรครับนี่ครับเปิดตัวมาเลยครับนี่คือไคโตะนะครับเด็กปั้นของทางด้านญี่ปุ่นเลยครับแชมป์ชุดบ็อกซิ่งซึ่งเป็นแชมป์ศิลปะการต่อสู้ครองไว้ถึง16 เส้นด้วยกันครับ ไคโตะผู้นี้นะครับเรียกว่าเป็นแชมป์ของ All Japanese Glove Karate Federation นะครับ 1 2 3 4 5 6 สมัยครับแชมป์ All Japanese Kickboxing 1 สมัยเป็น 7 แล้วครับแชมป์ Deep Kick นะครับ2 สมัยก็เป็น 8 กับ 9 ครับแชมป์ J Network 1 สมัยครับ 10 แล้วครับแชมป์ชุดบ็อกซิ่ง3 สมัยเป็น 13 ครับแชมป์ Rebel 1 สมัย 14 ครับแชมป์น็อกเอาท์อีก 2 สมัยเป็น 16 เส้นครับ โอ้โหแชมป์16 เส้นครับเขาผู้นี้นะครับ แม่ตบมือให้เลยครับนี่ทางด้านนักชกไทยของเราครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเขาคือทางด้านของฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทยครับหรือฉมวกทองชวราชัยหรือฉมวกทองสยุพิน นะครับผมหรือฉมวกทองลูกคลองตันครับ นี่เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชครับปัจจุบันอายุ36 ปีแล้วครับ โอ้นี่ครับฉมวกทองของเรานะครับ เปิดตัวมาเลยครับ ทั้งคู่นะครับผมแน่นอนครับว่าชกกันที่ประเทศญี่ปุ่นครับวันที่15ครับ เดือนกันยายนนะครับปี 2018 ปี 2018 ก็ปี 2561 นะครับ แหมที่รายการชุดบ็อกซิ่ง 2018 X4 โตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับนี่ครับไคโตครับเด็กปั้นเด็กสร้างของญี่ปุ่นครับ แหมถือแชมป์16 เส้นนะครับ มาเจอกับท่านของนี่ครับ แหมฉมวกทองของเราฉมวกทองของเรานี่ก็ดีกรีก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับเป็นแชมป์ของสยามอ้อมน้อย1สมัยครับเป็นแชมป์ราชดำเนิน140 ปอนด์1สมัยครับเป็นแชมป์โตโยต้ามวยรอบมาราธอนนะครับ1สมัยครับเป็นแชมป์ของสภามวยไทยโลกครับเป็นแชมป์ของลุมพินี2สมัยครับใน1รุ่นน้ำหนัก1สมัยนะครับแต่ป้องกัน1ครั้งนะครับ เอาละครับจังหวะนี้ครับ เก็บเดินเข้าหาครับ มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องโค้ชเชทีวีครับ เดี๋ยวช่องพามวยไทยแหลงใต้แหลงทองแดงมาแปลให้ฟังด้วยครับมาครับสั่งลุยครับจังหวะนี้ลุยเลยน้องบาวเฮอร์แข้งขวามาดูครับสังเกตของกางเกงคิกบ็อกซิ่งกางเกงชุดบ็อกซิ่งครับขออภัยครับ กางเกงชุดบ็อกซิ่งนะครับเป็นกางเกงที่ขายาวแบบพิเศษครับคุมขาไปหมดเลยครับ แม่น่าจะช่วยลดแรงต้านทานลดแรงเตะได้ครับหมัดขวาครับชุดบ็อกซิ่งคืออะไรชุดบ็อกซิ่งคือศิลปะการต่อสู้ประเภทยืนที่รวมการต่อสู้ประเภทยืนหลายๆอย่างเข้าไว้ด้วยกันครับมีพิเศษตรงที่ว่าสามารถจับทุ่มแล้วได้คะแนนแล้วก็สามารถจับล็อกในท่ายืนได้ครับนั่นคือชุดบ็อกซิ่งครับ ซึ่งชุดบ็อกซิ่งนี้ชอบท้ามวยไทยไปปราบนะครับต้องมาดูว่าทางด้านของฉมวกทองนี่จะรับมือยังไงครับ เก็บเดินเข้าหาครับจังหวะนี้แข้งซ้ายครับฉมวกทองครับ ซ้ายเขี่ยขามาก่อนครับทางด้านของไคโตะแข้งขวาไคโตะเจอแข้งซ้ายฉมวกทองครับจังหวะนี้ ร้อยครับร้อยครับดูท่าทางว่าจะร้อยแล้วครับแหม เอาละครับเดินเข้าหาครับแข้งขวามาครับฉมวกทองแข้งขวาเตะเข้ากลางครับ แหมเตะเข้ากลางคือเตะเข้าซี่โครงครับกลางภาษาใต้ครับมัดขวาครับ ยิงไปครับฉมวกทองครับจังหวะนี้ ไคโตะยกเข้ามาหมัดซ้ายครับเจอศอกขวาดักจากไคโตะครับจะดึงมาแข้งขวาโอ้ขึ้นบันเซียนครับโอ้ดังผางหน้าสะบัดเลยครับโอ้เสียดายโดนไม่เต็มข้อเท่าไหร่ครับ แหม ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวได้หลับลืมนะครับอย่าลืมหลำนะครับลืมหลำเดี๋ยวได้หลับลืมครับลืมหลำคือประมาณเลื่อนๆครับหมัด1-2ก็ไคโตะครับ ขยับเดินเข้าหาครับยับเดินเข้ามายับเดินออกมาเลยมายับเดินมาแค่ฮิตจะได้ชกโดนฮะขยับเดินมาใกล้ๆหน่อยจะได้ชกโดนนะครับแข้งซ้ายครับจังหวะนี้ ขยับเดินเข้าหาครับ มันยับซ้ายครับยับซ้าย ยับซ้ายครับยับซ้ายไปก่อนครับทางด้านของไคโต ฉมวกทองชัดซ้ายครับชัดขวาคืนครับเตะซ้ายเตะขวาขึ้นเจอหมัดขวาตรงครับจากทางด้านของฉมวกทองครับ ผางเข้าให้ครับจังหวะนี้ ฉมวกทองเดินเข้าหาครับหมัดขวา จะไล่แขนครับทางด้านของไคโตแขนออกมาก่อนครับ นี่ครับศอกขวาครับผางเข้าให้ครับโอ้โหเข้าไปศอกซ้ายครับ แม่นศอกขวาอีกแล้วครับทางด้านของฉมวกทองนะครับ ไคโตนี่ขวางหน้าครับเจอแข้งขวาฉมวกทองครับ โอ้แค่ยกแรกนี่เรานี่ออกอาวุธได้หลากหลายครับฉมวกทองครับ โอ้เข้าเป้าเยอะครับหมัด1-2ไคโตครับฉมวกทองบวกมาศอกขวาบวกเข้าไปครับกอดไว้ก่อนครับ กอดไว้ครับผมจังหวะนี้ ไม่มีอะไรกรรมการแยกออกมาครับ แยกมาว่ากันใหม่ครับ ขู่ไว้ก่อนครับสับสองไม่ถึงครับแหมใกล้ไปเลยใกล้ไปฮิตหนึ่งใกล้ไปฮิตหนึ่งเข้าไปแค่เลยตา ไกลไปหน่อยเข้าไปแค่เข้าไปใกล้ๆอีกครับแข้งมาแข้งคืนครับ ทางด้านของฉมวกทองครับแข้งขวามาไคโตะ หมัดขวาตรงฉมวกทองครับจังหวะนี้ นี่ส่วนสูงเรียกว่าพอๆกันครับนานๆจะโอ้ศอกขวาครับจังหวะนี้ครับฉมวกทองครับสวยงามครับ นานๆจะได้เจอนักชกไทยกับนักชกญี่ปุ่นที่ขนาดตัวไม่ต่างกันนะครับ แบบนี้ความได้เปรียบเสียเปรียบก็ไม่ค่อยมีครับถีบซ้ายครับทางด้านของฉมวกทองครับ หมดยกที่หนึ่งครับโอ้ยกแรกนี่เรียกว่าเรานี่จัดศอกเข้าไปให้หลายดอกเลยครับคุณผู้ชมครับ แหมสุดยอดครับสุดยอดแมงแป้ครับฉมวกทองครับ นักชกคนนี้ครับ เป็นนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นี่ทางด้านของไคโตะดาวรุ่งของเขานะครับ ไคโตะผู้นี้นี่เรียกว่า สถิติอย่างที่บอกครับคือไม่ธรรมดาครับ ชนะมามากมายครับโอ้แล้วดูครับนี่ครับ แม่ครับ มีให้เห็นพอแบบพอได้ชื่นตาชื่นใจพอได้รู้สึกกระชุ่มกระชวยครับคุณผู้ชมครับ เมื่อสักครู่นี้คือ ring girl ของรายการ Shoot Boxing นะครับ เท่าที่ดูมาครับมวยในญี่ปุ่นนี่ ring girl shoot boxing นี่คือสุดยอดแมงแป้เลยครับดูครับสุดยอดแมงแป้ครับ โอ้โหแมงแป้คืออะไรครับแมงแป้คือแมลงที่คล้ายๆกับแมงสาบครับแต่ว่าตัวจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับเราจะชอบเอาไปใช้ในการตกปลาครับนั่นคือแมงแป้ครับจังหวะนี้เอาละครับยกที่2ครับแข้งซ้ายครับทางด้านของไคโตะครับยับมาก่อนไคโตะเจอแข้งซ้ายจากทางด้านของฉมวกทองครับ ยับเดินเข้าหาครับแค่ๆเลยชัดขว้ามาจังหวะนี้มัดซ้ายครับเข่าขวาสวยครับเข่าขวาสวยครับแข้งขวาครับเจอมัดขวาขึ้นแข้งขวามาทันทีครับทางด้านของไคโตะครับจังหวะนี้ เดินไว้ก่อนครับทางด้านของฉมวกทองครับ ไคโตะพยายามหาช่องเข้าทำครับไคโตะทีมาบาทาลูกพักนวดหน้าด้วยฝ่าเท้ามัดขวาครับทางด้านของฉมวกทองไคโตะลุกได้ครับมัดนี้ลุกได้เอาศอกขวาครับ แล้วขวางหน้าครับขวางหน้าบิดแขนมาบิดแขนมาครับอย่างนี้ระวังครับศอกขวากระทุ้งครับทางด้านของฉมวกทอง เข้าซ้ายครับไคโตะครับขวางหน้าขวางหน้าศอกขวาสับใส่กระบาลอีกทีครับมันสับหัวเลยครับเฉียงศอกกับเฉียงเข้าหัวนะเฉียงศอกคือสับศอกครับแหมเฉียงแปลว่าสับภาษาใต้ครับอีกหลายคำครับจังหวะนี้ ขยับเดินเข้าหาครับขยับมาแค่ๆเลยครับชิดๆเลยตาแค่ๆสักนิดเลยนะเข้ามาใกล้ๆสักหน่อยครับ ขยับเดินเข้าหาครับ ขู่ไว้ก่อนครับแข้งซ้ายครับขวาขาเอ้าเซถลาเซเองครับแหมเกือบขวิดตุงครับขวิดตุงคือล้มขมำไปข้างหน้าครับเมื่อสักครู่นี้ลงไปขู่เข้าเลยครับมัดขวาครับยิงไปครับทางของฉมวกทองครับ คำไว้ก่อนครับไคโตจังหวะนี้ ขยับเดินเข้าหาครับเข้าซ้ายครับฉมวกทองครับคำหน้าคำหน้าคำหน้ามัดเข้าซ้ายอีกทีครับฉมวกทองครับ แม่ นี่อาวุธของฉมวกทองนี่เข้าเป้าหลายดอกครับ หลากหลายแล้วก็เข้าเป้าเยอะนะครับ ไคโตะว่าพลือดีครับไคโตะว่าพลือคือว่าอย่างไรครับ ว่าพลือครับมัดซ้ายมัดขวาครับไคโตะครับ ฉมวกทองเดินคำไว้ครับ ฉมวกทองนี้ยิ้มสบายเลยครับ เดินอย่างสามขุมแบบสบายๆครับฉมวกทองครับ คำไว้ครับคำไว้แข้งขวามาครับไคโตะ เก็บเดินเข้าหา คำไว้ครับมัดขวาไม่โดนครับ คำไว้ครับแข้งซ้ายครับขึ้นสวยครับขึ้นแข้งซ้ายสวยครับทางด้านของฉมวกทองจะสับศอกแต่ว่าไคโตะลงไปก่อนทีไว้ก่อนครับไคโตะจังหวะนี้ ฉมวกทองพยายามจะผ่ากาดเข้าไปครับเข้าซ้ายแทงสวยครับดอกนี้ ชัดสวยนะดอกนั้นแทงดังเพ่งเลยนะฮะนะเดินเข้าหาครับมัดซ้ายครับทางด้านของไคโตะฉมวกทองแข้งขวาซัดเข้าไปครับผางเข้าให้ครับเข้ามาครับศอกขวาเจอเข่าซ้ายจากทางด้านของฉมวกทอง ฉมวกทองเดินเข้าหาสับสองไม่ถึงเจอแข้งซ้ายแทนละกันครับโอ้โหลูกต่อเนื่องดีจริงๆครับจังหวะนี้ครับแม่ สองไม่โดนก็แข้งทันทีครับแข้งมาไคโตะเจอแข้งมาเอาแข้งมาแข้งขึ้นเอาแข้งโต้ทันทีครับ โอ้รัวเป็นแรปไปเลยทีเดียวครับผมจังหวะนี้ หยับเดินเข้าหาครับเข่าขวาเจอหมัดขึ้นเอาเข่าซ้ายครับเข้ามาเหมือนกันครับขวางหน้าเอาสอบศอกครับเอากอดไว้ก่อนครับไคโตกอดเอาไว้ครับรักกันครับรักกัน แม่แยกออกมาครับ อย่างมาว่ากันไหมครับขยับเดินหา ว่าพลือครับน้องเบ้า น้องเบ้ามาครับอัดลำตัวไปก่อนน้องเบ้าเจอศอกขวาครับ คำหน้าครับคำหน้าโอ้ยหมดยกพอดีครับเนี่ยโซ่น้องเบ้าเอาเลยโอ้ยมองหน้ามองหน้าเอาเรื่องไอ้ยาชัดเอิร์ดไอ้อะไรไอ้อร่อยอร่อยอร่อยจานเอาแต่มือฮิตที่ไอ้ยา แม่ร้อยจานครับบ่าวนี่ครับร้อยจาน ร้อยจานคือ คำว่าร้อยในภาษาใต้ภาษาใต้เรามีข้อที่ได้เปรียบภาษาอื่นอย่างนึงก็คือในหนึ่งคำของภาษาใต้มันแปลได้หลายความหมายครับมันไม่มีความหมายจำกัดแค่ความหมายเดียวครับอย่างคำว่าอร่อยเนี่ยคำว่าร้อยไม่ได้แปลว่าอร่อยอย่างเดียวครับ ร้อยนี้แปลว่ามันได้แปลว่าสนุกได้ และเป็นคำด่าได้ด้วยนะแบบว่าเก่งแบบร้อยจ้านเก่งมากเหรอเก่งมากเหรอเองเก่งมากเหรอตอนร้อยจานเนี่ยตอนนั้นนะครับ แต่ว่านี่ครับริงเกิลนี่ร้อยจ้านแน่นอนครับดูครับ ร้อยหนัดเลยครับโอ้โห ร้อยแรงแก่งพุงปลาเลยครับนะครับท่านของผู้นี้อ่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับอย่ามองแต่ริงเกิลเพลินนะครับจังหวะนี้ผมซดน้ำก่อน เล่นกันต่อครับ ยกที่3ครับ เก็บเดินเข้าหาค้ำไว้ครับ แข้งขวาครับเตะเข้าไปครับท่านของไคโตะ ค้ำไว้ก่อนครับจังหวะนี้จิ้มท้องครับไคโตะครับ ฉมวกทองครับปักหลักไว้ครับ ซ้ายครับเตะพัมในครับไคโตะฉมวกทองเวียงมัดซ้ายครับ แขบเดินมาครับค้ำไว้ครับค้ำไว้ครับ บัดหมัดทิ้งครับค้ำไปก่อนครับ 1-2 เจอแข้งซ้ายครับจากฉมวกทองเตะเข้ากลางแข้งซ้ายมาไคโตะครับ ถีบซ้ายไคโตะขวาขาแข้งซ้ายเข้ากลางครับ จับขาแล้วโต้ทันทีครับท่านของฉมวกทองครับ แขบเดินเข้าหาครับหมัดนี้ไม่โดนครับเจอแข้งขวาครับ จากไคโตะ ฉมวกทองเดินเข้าหาครับ แม่ฉมวกทองนี่กางเกงเมียสั่งลุยเลยครับโอ้โห มาครับ แข้งซ้ายครับเตะเข้ากลางครับฉมวกทองครับ ไหลแขนเข้าไปเมื่อสักครู่นะครับ ปัดออกมาครับด้านของไคโตะ ฉมวกทองโยนเขาตามด้วยหมัดครับแล้วแข้งซ้ายเอาหลบได้ครับหมัดมาไม่โดนเหมือนกันครับลองครับลองครับ ผลัดกันลองครับกรรมการบอกเอาไหมน้องเบ้า เอาใหม่ครับจังหวะนี้แข้งซ้ายครับท่านของฉมวกทองครับ เก็บเดินเข้าหาค้ำไปก่อนครับ ค้ำไปก่อนครับไคโตะวาพลือครับไคโตะครับแข้งขวาเตะล่างครับไคโตะถีบซ้ายไคโตะขวาขาแข้งซ้ายฉมวกทองเวียงมันมาไคโตะ ไล่แขนครับสับศอกซ้ายฉมวกทองเข้าซ้ายครับฉมวกทองไคโตะพยายามจะขัดขาแต่ไม่ลงครับสะบัดศอกเมื่อสักครู่เข้าซ้ายครับฉมวกทองเข้าซ้ายตีไปครับฉมวกทองครับไหลแขนมาคีบมาดึงมาตีเข่าซ้ายครับฉมวกทองตีเข่าซ้ายครับไคโตะตีเข่าซ้ายฉมวกทองศอกขวาแถมก่อนจากครับ ดอกนี้ครับโอ้โห ร้อยครับร้อยครับ ร้อยหนัดผัดเผ็ดสตอเลยครับ ยับเดินเข้ามาครับแค่เลยแข้งซ้ายครับฉัดขวาคืนมาเหมือนกันครับโอ้โห มาครับสับศอกไม่ถึงครับไกลไปหน่อยครับโอ้โหไกลเกินครับไกลเกินน้องบ่าวเฮ้อเข้ามาแค่ฮิตตะเอ้จ้าเดินเข้าหาครับหมัดซ้ายหมัดขวาครับทางด้านของฉมวกทองขวาขาโยนแข้งซ้ายเจิมหมัดขวาจากทางของไคโตครับจังหวะนี้ ค้ำไว้ก่อนครับขยับเดินเข้าหาครับศอกขวาครับฉมวกทองครับ โอ้โห ค้ำไว้ก่อนครับค้ำไว้ครับ แข้งซ้ายครับทางของไคโตะ ฉมวกทองจะเดินเข้าไปครับแหมไคโตะนี่ถอยครับไหล่แขนสับศอกขวาครับฉมวกทองครับ เข้าขวาทิ่มเข้าไปเข้าซ้ายตีมา ดึงมาดึงมากดไว้กดไว้ก่อนเข้าขวาแทงน้องเบ้าแยกก้อนยองก้อน แยกออกมาน้องเบ้าแยกมาแยกมาน้องเบ้าเฮ้ยแยกมาตาไอ้ยา แยกออกมาว่ากันใหม่ครับ เข็บเดินมาครับทางของ ขวาไคโตะ ค้ำไว้ครับค้ำไว้ครับ เข็บเดินเข้าหาครับแข้งซ้ายครับแข้งขวามาครับ โอ้แข้งมาก็แข้งคืนทันทีครับ เข็บเดินเข้าหาแข้งซ้ายมาเจอแข้งขวา1 2 3ครับ ทางของไคโตะครับ เข็บเดินเข้าหาครับทางของไคโตะครับศอกขวาครับฉมวกทองครับกดแขนไว้ก่อนครับ กดแขนครับกดมาครับกดมากดเอาไว้ครับโอ้กดแบบนี้กรรมการแยกมาแยกมาน้องเบ้า แยกมาเลย อ้าวหมดยกพอดีครับหมดยกพอดีครับโอ้โห มาดู ring girl กันต่อครับ ดูครับสุดยอดครับ ring girl ครับของสนามนี้ครับ ท่านของฉมวกทองครับท่านเคยชกในรายการวันแชมเปี้ยนชิพด้วยนะครับ ชกในรายการวันแชมเปี้ยนชิพนี้2ครั้งนะครับ ก็คือเคยเจอกับทางด้านของบราวน์พีนัสเมื่อวันที่ 27 เดือน 7 ปี 2018 ครับ Hero of Honor นะฮะแล้วก็ One Championship Clash of Legends นะครับ เกิดจากทางด้านของชาลีปีเตอร์นะครับ เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ปี 2019 นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ ไม่ได้ไปชกอีกเลยครับ ไม่รู้ว่าทำไมนะครับ ฉมวกทองถึงไม่ได้ไปชกวันอีกเลยนะฮะ ทั้งที่ยังไม่เคยแพ้นะครับทั้งเท่าที่ผมไล่ดูนะครับ ใช่ครับในรายการวันแชมเปี้ยนชิพยังไม่เคยแพ้นะครับ มาต่อครับจังหวะนี้ เก็บเดินเข้าหาครับ แข้งซ้ายครับ ซ้ายมาครับทางของไคโตะครับซ้ายมาครับไคโตะ ซ้ายครับไคโตะครับจังหวะนี้1 2 3ครับ แข้งซ้ายครับฉมวกทองครับ ไคโตะขยับออกมา ค้ำไว้ก่อนครับ ค้ำไว้ครับค้ำไว้ยังไม่กล้าเข้าครับหมัดเจอแข้งเข้าไปครับหมัดไคโตะนี่พลาดแต่เจอแข้งของฉมวกทองครับ เข็บเดินเข้าหาครับ แข้งซ้ายครับฉมวกทองครับ ไคโตะเข้ามาถีบซ้ายครับไคโตะ หมัดขวาไม่โดนครับทางด้านของไคโตะครับ ค้ำไว้ครับฉมวกทองครับ แข้งซ้ายฉมวกทองครับหมัดมาครับศอกพลาดครับไคโตะไคโตะล้องหมดเลยครับเจอแข้งซ้ายฉมวกทองครับ โอ้ออกอาวุธพลาดหมดเลยล้องหมดเลยครับไคโตะครับจังหวะนี้ ออกอาวุธไม่โทษเลยไคโตะยาไคโตะครับไคโตะ นี่ครับเจอศอกดักครับจากทางด้านของฉมวกทองครับ ค้ำไว้ก่อนครับ ค้ำไว้ครับค้ำไว้ครับหมัดจิ้มมาครับทางด้านของไคโตะเจอแข้งซ้ายฉมวกทองครับ ถอยออกมาครับ ถอยมาว่ากันไหมแข้งซ้ายครับขวาคืนครับ ขยับมาครับจังหวะนี้แข้งซ้ายครับทางด้านของฉมวกทองครับ ไคโตะว่าพลือครับไคโตะครับ ค้ำไว้ก่อนครับ ค้ำไว้ครับค้ำไว้ครับหาช่องเข้าทำครับหมัดขวายิงไปครับหมัดขวาได้ครับโอ้หมัดขวาเมื่อสักครู่ครับทางด้านของฉมวกทองยับซ้ายครับไคโตะ เดินมาครับหาจังหวะชิงจังหวะหมัดขวาครับเจอหมัดมาเหมือนกันครับสับศอกครับทางของไคโตะฉมวกทองเดินเข้าหาครับฉมวกทองเดินตามครับเอ้าหมัดเจอศอกครับจังหวะนี้เข้าซ้ายครับฉมวกทอง แล้วก็พลิกไปพลิกสับอีกทีครับโอ้โห กรรมการแยกก่อนครับ อย่างมาว่ากันไหมครับผมจังหวะนี้ เอาดีๆน้องบ้าวเอาดีๆ เดินเข้ามาครับ แหม่ จังหวะนี้ต้องไม่เล้าๆครับไม่เล้าๆก็ไม่ล้มยาวทั้งยืนครับ ขวางหน้าไว้ครับขวางหน้าขวางหน้าดึงมาเข่าครับกระทุ้งเข่าเมื่อสักครู่ แม่ขวางหน้ากระทุ้งเข่าครับแบบเอาหน้านี่ไหลมาตามเชือกเลยครับ ขยับเดินเข้าหาครับทางด้านของไคโตะ แข้งซ้ายฉมวกทองครับ ไคโตะเดินเข้าหายังไม่ย่อไม่ท้อครับแข้งซ้ายครับทางด้านของไคโตะ ฉมวกทองนี่โยกลบครับ ว่าพลือครับว่าพลือ ขำไปก่อนครับแข้งซ้ายหวดไปครับทางของฉมวกทองครับแข้งขวามาครับไคโตะฉมวกทองเดินเข้าหาแหมซ้ายไกลไปหน่อยครับ แคบเดินมาครับ ไหล่แขนครับเข่าซ้ายครับ ดึงมา จะสับศอกไม่ได้เท่าไรครับดึงมาครับเข่าขวาครับฉมวกทองเข่าขวาฉมวกทองครับ โอ้กรรมการแยกออกมาครับ แยกออกมาว่ากันไหมครับผมจังหวะนี้ แคบเดินมาครับ ซ้ายครับซ้ายครับซ้ายครับแข้งซ้ายครับเจอหมัด1-2มาครับหลบได้ครับ ขวางหน้าไว้ครับสะบัดศอกขวาครับธนงฉมวกทองเข่าขวาครับฉมวกทอง ศอกซ้ายไคโตะศอกขวาฉมวกทองครับขวางหน้าศอกขวาฉมวกทองแล้วขวางหน้าครับกดไว้ครับกดไว้สับศอกขวาอีกทีกดไว้สับศอกขวาอีกทีครับโอ้ใช้การขวางหน้าแล้วสับศอกนะครับฉมวกทองครับ แหม่ไม่แตกได้พลือครับไม่แตกได้พลือ ได้พลือคือได้อย่างไรครับไม่แตกได้พลือครับ โอ้ โดนเข้าไปสักขนาดนั้นแล้วครับ แหม่ แล้วครับ ได้ลุ้นกันเลยครับผมจังหวะนี้ครับ มาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV ครับ นี่คือช่องพากย์มวยไทยโดยสอดแทรกสัพพะใต้สัพพะทองแดงครับ นี่ครับมียกที่5ครับ มาดู ring girl นะครับสาวเซ็กซี่ถือป้ายครับดูครับส่งสายตาส่งยิ้มครับ ring girl ของรายการชุดบ็อกซิ่งครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับอย่าลืมกด subscribe นะครับ subscribe แล้วก็ใส่ต้มยำได้เลยครับ ลุกกันต่อครับในยกที่5ครับ ขอแตะนวมครับ หมัดมาเจอแข้งครับ ทางของไคโตะ ไคโตะเข้ามาเจอแข้งซ้ายดักเจอแข้งขวาคืนครับ ไคโตะเข้ามาทีบขวาครับ แข้งซ้ายดักครับทางด้านของฉมวกทองครับ เก็บออกมาครับจังหวะนี้ ค้ำไปก่อนครับไคโตะแข้งซ้ายไม่โดนครับฉมวกทองลองครับลอง เก็บเดินเข้าหาครับค้ำไปก่อนครับซ้ายเตะพับในครับ ซ้ายพับในไคโตะเจอแข้งซ้ายแข้งโต้ทันทีครับ ทางด้านของไคโตะ ฉมวกทองยังปักหลักไว้อยู่ครับ แข้งซ้ายฉมวกทองครับ ค้ำไว้ครับ ค้ำไว้ครับ ค้ำไว้ครับค้ำไว้ก่อนครับแข้งขวาเตะมาทางด้านของไคโตะ แข้งซ้ายสาดมาแล้วซ้ายอีกทีครับฉมวกทองเจอขวาจากไคโตะครับ ค้ำไหมครับ หมัดซ้ายครับมันเจอหมัดคืนครับหมัดขวาครับตามไปแข้งซ้ายแต่แข้งซ้ายนี่ไกลไปหน่อยครับเน่ฉมวกทองกวักมือเลยครับมาน้องบ้าวอย่านี่เลยอย่าเล่นแล้วน้องบ้าวมาแค่ฮิตะอย่าแข้งซ้ายครับหมัดอลำตัวครับทางด้านของไคโตะครับ ค้ำไว้ก่อนครับเข้ามาครับ แข้งมาแข้งคืนครับ แม่ไคโตะนี่เริ่มไม่อยากจะเข้าแล้วครับ แข้งซ้ายดักแข้งซ้าย double แข้งเลยครับทางด้านของฉมวกทองครับ มาดูครับ หมัดขวามาคล่อมไปหน่อยครับเข่าซ้ายครับ ไหล่แขนมาครับเข่าซ้ายครับทางด้านของฉมวกทองครับ กดไว้เข่าซ้ายฉมวกทองครับโอ้ เรี่ยวแรงกำลังนี่ฉมวกทองนี่เหนือกว่าไคโตะเยอะเลยครับ ขวางหน้าแต่ละครั้งนี่คือหยุดเลยขวางหน้าอยู่เลยนะครับ เขียบเดินเข้าหาครับหมัดขวาครับลองไปครับจังหวะนี้เข่าซ้ายครับทางด้านของไคโตะ ฉมวกทองกดไว้ก่อนครับ เข่าซ้ายครับฉมวกทองครับ ไคโตะไม่ทำอะไรครับ ไคโตะว่าพลือดีครับไคโตะครับ แข้งซ้ายครับขวาเตะล่างครับทางด้านของไคโตะ แขบเดินเข้าหาครับ หมัดซ้ายหมัดขวาครับไคโตะ ฉมวกทองแข้งซ้ายสาดไปครับ เตะเข้าก้างครับ เหมือนยกนี้จะเริ่ม ดาวเครื่องลงแล้วนะครับ แข้งซ้าย double แข้งครับทางด้านของฉมวกทองครับ แม่ฉัด2ครั้งซ้อนครับจังหวะนี้ เข็บเดินเข้าหาครับค้ำไว้ก่อนครับ จิ้มท้องครับ ค้ำหน้าครับแข้งขวา ทางด้านของฉมวกทองถีบซ้ายมาครับไคโตครับ ยับซ้ายครับฉมวกทองครับแข้งขวามาครับ จังหวะนี้ครับเข่าซ้ายครับหมัดขวาตรงครับจากทางด้านของฉมวกทองครับ เก็บเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ แข้งซ้ายฉัดไปครับหมัดขวามาเข่าซ้ายครับ แม่เข่าขวาอีกทีครับโอ้เข่าขวาครับเข่าซ้ายกรรมการบอกโอ้ยน้องเมาแยกแยกแยกอายาแยกเลยแยกเลยแคบนะแคบแคบ แหมรีบนะฮะแคบคือรีบนะครับรีบแยกหน่อยครับหมัด1 2 3มาครับเจอเข่าซ้ายฉมวกทองครับเข่าขวาไคโตะ สับศอกขวาฉมวกทอง หมดยกสุดท้ายครับโอ้ฉมวกทองมั่นใจเลยครับ โอ้ ทางนั้นของไคโตะนี่ออกแนวสารภาพเลยครับเดินคอตกมาเลยครับไคโตะครับ ก็น่าคิดอยู่แล้วครับนี่ยิ้มแย่ๆเลยครับไคโตะครับ คงน่าจะพอทราบชะตากรรมตัวเองนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างชัดเจนครับนะฮะ ตั้งแต่ยกแรกมาเลยครับ ทางด้านของฉมวกทองนี่ออกอาวุธได้เยอะแล้วก็เข้าเป้านะครับ แม้ไคโตะพยายามเร่งแล้วก็ ดูว่าดูที่กรรมการแล้วกันครับนะว่ากรรมการเห็นเป็นยังไงครับ นี่ฉมวกทองครับ ชูมือมั่นใจเลยครับ ว่าคะแนนจะไปยังไงครับ รอลุ้นครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่อง Coach Cheir TV ครับ อย่าลืมกด Subscribe ครับในช่องทาง YouTube กด Follow นะครับในช่องทาง Facebook และอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับในช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอที่เราอัพขึ้นไปนะครับ ดูว่าจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมครับ ผมสดน้ำแป๊บครับ ทำไมกรรมการยิ้มฮะ เอา เสมอเฉยเลย อ้าว มันเสมอได้พลือนี่ เอาเริ่มมีต้องมี extra round ครับต้องมี extra round ครับคุณผู้ชมครับต้องมียกพิเศษครับต้องมี extra round ครับทำได้เพื่อ โอ้นี่ต้องเอาให้คาดไอ้ยา อะไรครับเนี่ย นี่คนนี้นี่รู้สึกว่าคือคนเดียวกับที่เจอกับปิ่นเพชรบัญชาเมฆอะ น่าจะคนนี้แหละครับไคโตะนี่แหละครับที่เจอกับปิ่นเพชรนี่ล่อไปยกแปดนี่พี่เลี้ยงยังไอ้นี่เลยครับ <laughs> พี่เลี้ยงยังสะบัดหน้าเลยพี่เลี้ยงตบมือเลยครับโอ้มันไปได้อย่างไรครับมา extra round แล้วกันครับเข้ามาดู ring girl แล้วกันดีกว่าครับ อย่างน้อย extra round ก็ได้ดู ring girl ครับจังหวะนี้ โอ้โหครับ พี่เลี้ยงยังงงเลยครับ ring girl ก็งงครับไม่ใช่ครับ ring girl หัวเราะนะฮะ แหม เอามี extra round ก็ extra round ครับคุณผู้ชมครับ เอากับเขา แหมฮะ ออกแนวเด็กปั้นครับเด็กปั้นให้แพ้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมเช็คแป๊บ เข้ามาครับแข้งขวาเอ้าเตะแล้วราดครับโอ้ สงสัยกางเกงมันทำให้ลื่นครับเตะแล้วราดนะครับ เข็มเดินเข้าหาครับแข้งขวาครับทางด้านของไคโตะถีบซ้ายครับไคโตะจังหวะนี้ ใช่ครับนี่คือคนเดียวกับที่เจอกับปิ่นเพชรนะฮะแล้วล่อกับปิ่นเพชรไปจนถึง8ยกอะครับ ไคโตะผู้นี้ครับโอ้เรียกว่านักมวยลูกรักเจ้าบ้านให้แพ้ไม่ได้ครับโอ้โหดูครับ ต้องดูว่าทางด้านของฉมวกทองทำไงแข้งซ้ายมาครับแข้งขวาครับปิ่นทางด้านของไคโตะ เก็บเดินเข้าหาครับ แข้งขวามาครับ แข้งซ้ายครับขวาคืน ขยับเดินมาว่ากันไหมครับ แข้งซ้ายครับหลบได้ครับทางของไคโตะ ขู่ไว้ก่อนครับ ค้ำไว้ครับค้ำไว้ครับจิ้มมาครับเจอแข้งซ้ายไม่ถึงครับ หลบได้ครับ จังหวะนี้ครับแข้งซ้ายครับเตะเข้าก้างครับทางของฉมวกทองครับ ไคโตะว่าพลือดีครับไคโตะครับอย่าคิดเยอะครับ อาศัยการชิงจังหวะนะครับ ขวามาไม่โดนดีครับเข้าไปเข่าซ้ายฉมวกทองครับเอาสวยงามกดไว้เข่าซ้ายฉมวกทองครับเข้ามาสะบัดศอกเจอศอกของฉมวกทองเหมือนกันครับเอาศอกขวาครับเอาศอกมาคือเหมือนกันครับไคโตะครับแม่รึงรังเรียนเฉียนไปหมดครับรึงรังเรียนเฉียน แม่รึงรังเรียนเฉียนคือมัวโตอุตลุนครับเข่าขวาครับแม่ชนะของฉมวกทองเข่าขวาศอกขวาฉมวกทองครับเอาวงในครับวงในสงครามวงในเข่าซ้ายฉมวกทองกรรมการแยกตาแยกกรรมการรีบแยกเดี๋ยวโกงมวยแพ้ครับกรรมการเลยรีบแยกครับโอ้โหกรรมการครับ กำลังได้ที่เลยครับกรรมการครับแขบเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ แข้งซ้ายครับแข้งขาโต้มาครับ แขบเดินมาครับ ค้ำไว้ก่อนครับ ขวามาครับแหม่ปลายเท้าหน่อยครับไกลไปนิดหนึ่ง มาครับแข้งขวาครับ ฉมวกทองเดินเข้าหาค้ำไว้ครับเข่าซ้ายครับกดหน้าเข่าขวาตีครับเข่าขึ้นมาครับไคโตะกดหน้าลงไปกดลงไปเข่าซ้ายครับตีเข้าไปกดมาดึงมาดึงมาดึงมาเลยดึงมาเลยดึงมาดึงมาฮิตเข่าซ้ายครับตีเข่าซ้ายตีเข้าไป ผ่านนั้นแหละนานแล้วครับแบบนั้นแหละครับ กรรมการแยกออกมาครับ โอ้แยกออกมาว่ากันไหมครับผมจังหวะนี้ แขบเดินเข้าหาครับ แข้งขวาไม่โดนครับไกลไปหน่อยครับ ค้ำไว้ครับจังหวะนี้ ว่าพลือครับไคโตะว่าพลือแข้งซ้ายครับเจอหมัดอันตัวจากไคโตะครับหมัดขวาเจอศอกขวาแล้วแข้งซ้ายตามทันทีครับทางของฉมวกทองครับ โอ้ เก็บเดินมาครับอัดลำตัวครับไคโตะครับเล่นเป้ายาครับฉมวกทองเข่าซ้ายครับ ดึงไว้ก่อนเอาขวางหน้าขวาง ถึงกับถอยหนีครับ ทางด้านของ ไคโตะแข้งขวาไกลไปหน่อยไคโตะเจอแข้งขวาฉมวกทองครับหมัดซ้ายไกลไปหน่อยครับไคโตะ หมัดขวาครับศอกมาครับสับศอกครับทางด้านของไคโตะเข่าซ้ายฉมวกทองครับ แขนไล่ไว้ครับกดไว้ครับตีมาครับทางของไคโตะครับ โอ้ขนาดผู้ชมข้างล่างยังสายหน้าเลยครับ หมดยกครับ ผู้ชมข้างล่างถึงกับสายหน้าครับ แม่ เอาละครับต้องดูว่าจะเป็นอย่างไรครับตอน ที่ชกกับปิ่นเพชรนี่ลากยาวไป8ยกครับ แม่ต้องมาดูว่าชกกับคนนี้จะเป็นอย่างไรครับ โอ้ มาดูว่าตอนชกกับฉมวกทองจะเป็นยังไงครับผู้ชมครับ มีเรียกเสียงเชียร์ครับ นะครับ ดูกรรมการครับว่าจะเป็นพันพลือครับ แหมตอนชกกับปิ่นเพชรนี่ล่อไป8ยกครับ อันนี้มันยก6แล้วนะฮะทางของฉมวกทองครับ ว่าพลือครับนี่ครับขานคะแนนไปที่ฉมวกทองครับ มันก็ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วนะครับอาวุธอะไรเราก็ออกมากกว่าแล้วก็เข้าด้วยนะครับ โอ้ เด็กปั้นครับเด็กปั้นเด็กปั้นนั้นเด็กเส้น เด็กเส้นเพชรอ้าวเอาครับก็ให้ฉมวกทองเป็นฝ่ายชนะเลยครับในยกที่6ครับ ยอมครับสีโรราบครับ ก็เป็นทางของฉมวกทองที่เป็นผู้ชนะนะครับ ในไฟนี้ครับผู้ชมลุกกลับเลยครับ <laughs> อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับก่อนจากกันครับเรามาดู ring girl ขึ้นมามอบถ้วยกันดีกว่าครับ ขอโทษน้องฉมวกทองด้วยนะครับ ring girl ยังซีนครับ เดินกลับเลยครับไคโตครับนี่ผู้ชมแฟนคลับครับปรบมือครับ โอ้สุดยอดนะโซ่กันมา ยกฮอกเลยครับนี่ครับ ก็รับรางวัลครับ มาถ่ายรูปครับถ่ายรูปน้องกันพี่เบ้าถ่ายรูปน้องเศร้าน้องเศร้ามาถ่ายรูปกัน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้พี่เบ้าถ่ายรูปกัน นะครับ